ในคืนที่พายุคำราม เสียงลมแหวกวูบผ่านยอดไม้สูงใหญ่ในป่าหิมพานต์ ท่ามกลางป่าอันลี้ลับที่ไม่เคยมีใครย่างกราย ต้นนารีผล ยืนหยัดอยู่กลางพงไพร มันสั่นไหวแม้รากแก้วของมันจะฝังลึกแน่นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ค่ำคืนนั้นผลอ่อนที่เพิ่งผลิบาน กลับไม่อาจทนทานแรงพายุ มันถูกกระชากออกจากกิ่งก้านด้วยลมแรง ที่พัดพามันลอยข้ามตกลงในสายน้ำเชี่ยวกราก ลำธารสีดำสนิทของอัคราน้ำคำ แม่น้ำต้องห้ามที่มีตำนานเล่าขานว่า แม่น้ำอัคราน้ำคำถือกำเนิดจากน้ำตาของทวยเทพ ที่หลั่งไหลลงมายังพื้นดิน เมื่อครั้งที่โลกถูกปกคลุมด้วยคำสาปครั้งใหญ่ เมื่อนารีผลสัมผัสกับสายน้ำเปลือกของมันค่อยๆละลาย เผยให้เห็นร่างของหญิงสาว ทว่าการตกลงสู่แม่น้ำอัคราน้ำคำ ทำให้ร่างของเธอเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่นารีผลธรรมดาอีกต่อไป พลังจากสายน้ำได้แปรสภาพเธอให้มีความสามารถเหนือมนุษย์ ร่างของเธอลอยไปตามกระแสน้ำเชี่ยวกราก ก่อนจะหลุดออกจากป่าหิมพานต์เข้าสู่โลกมนุษย์ ริมฝั่งแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนและก้อนกรวด มีร่างของหญิงสาวนอนหมดสติอยู่ ที่ดินแห่งนี้เป็นพื้นที่ของหญิงชราผู้ยากไร้ชื่อยายคำ ซึ่งใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้ริมน้ำ ในเช้าวันหนึ่งขณะที่ยายคำกำลังเดินไปตักน้ำ เธอสะดุดตากับภาพของหญิงสาวปริศนาที่นอนนิ่งริมฝั่ง ผิวพรรณของหญิงสาวขาวเนียนราวกับรูปแกะสลักจากหินอ่อน ความงามอันโดดเด่นทำให้ยายคำถึงกับตกใจ ยายคำพึมพำออกมาเบาๆ นี่เจ้าเป็นใครกัน หญิงสาวไม่มีความทรงจำหลงเหลืออยู่เลย เธอไม่รู้ว่าเธอเป็นใครหรือมาจากไหน ด้วยความสงสารทำให้ยายคำตัดสินใจพาหญิงสาวกลับไปที่กระท่อม ให้เธออาศัยอยู่ด้วยกัน และตั้งชื่อให้ว่าทิพย์เกสร ยายคำให้ทิพย์เกสรทำงานเล็กๆน้อยๆ เพื่อช่วยกันหาเลี้ยงชีพ และพาทิพย์เกสรไปหาของป่าเพื่อเก็บหน่อไม้ เห็ดและสมุนไพรต่างๆ เพื่อนำไปขายในตลาดของหมู่บ้าน ชีวิตเรียบง่ายนี้สร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างหญิงสาวกับหญิงชรา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทิพย์เกสรเริ่มชำนาญขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะจดจำพืชพันธุ์ต่างๆ และเส้นทางในป่า ยายคำเองก็เริ่มอ่อนแรงจากอายุที่มากขึ้น ไม่สามารถเดินทางลึกเข้าไปในป่าได้เหมือนก่อน ด้วยความสาวและแข็งแรง ทิพย์เกสรสามารถเดินทางเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเต็มไปด้วยพืชและเห็ดหายากที่ใครๆต่างต้องการ ทิพย์เกสรเก็บเห็ดได้จำนวนมากในทุกครั้งที่เข้าไป การเดินทางของทิพย์เกสรไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตของเธอและยายคำดีขึ้นจากการขายของป่า แต่ยังทำให้เธอรู้สึกถึงอิสรภาพและความสามารถในตัวเองที่เพิ่มขึ้น เธอเป็นเหมือนสายลมที่หยิบยื่นชีวิตใหม่ให้กับยายคำหญิงชราผู้ยากไร้ ไม่นานนักชาวบ้านในละแวกนั้น เริ่มพูดถึงหญิงสาวปริศนาที่อาศัยอยู่กับยายคำ ใบหน้าของทิพย์เกสรงดงามจนสะกดทุกสายตา หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างหลงไหลในความงามของเธอ และแวะเวียนมาที่กระท่อมของยายคำ เพื่อหวังจะได้พบทิพย์เกสร แม้ทิพย์เกสรจะเป็นที่ชื่นชมของหนุ่มๆ แต่สำหรับยายคำแล้วเธอรู้สึกเป็นกังวล หญิงชรากลัวว่าอดีตอันลึกลับของทิพย์เกสรอาจนำพาปัญหามาสู่ชีวิตของเธอในวันข้างหน้า ในบรรดาชายหนุ่มที่แวะเวียนมาหายายคำ มีชายหนุ่มร่างใหญ่ที่ทำงานอยู่ในไร่ใกล้ๆกระท่อมของยายคำ เขาชื่อทองดีมีนิสัยตรงไปตรงมา และทุกครั้งที่เขาเจอทิพย์เกสร ดวงตาของเขามักจ้องมองเธอด้วยความหลงไหล ทองดีแสดงความสนใจในตัวทิพย์เกสรอย่างชัดเจน เขามักจะพูดคุยหยอกล้อกับเธอด้วยความเป็นกันเอง แต่ทิพย์เกสรกลับแสดงท่าทีเฉยเมยและสุภาพ เธอไม่มีความรู้สึกพิเศษใดๆต่อเขา แต่ความงามของเธอยิ่งทำให้ทองดีหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น วันนี้ทิพย์เกสรเข้าไปในป่าเพื่อหาเห็ดเหมือนเช่นทุกวัน ป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ลึกที่ชาวบ้านไม่ค่อยกล้าเข้าไป เพราะเต็มไปด้วยรากไม้และเถาวัลย์ที่ทำให้เดินเข้าไปยากลำบาก และเสียงของสัตว์ป่าที่ชวนให้รู้สึกขนลุก ขณะที่เธอก้มตัวเก็บเห็ดที่โผล่ขึ้นจากผิวดิน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ทิพย์เกสรเงยหน้าขึ้นมองรอบๆแต่กลับไม่เห็นใคร แต่แท้จริงแล้วทองดีกำลังแอบซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เขาเฝ้ามองเธอด้วยความหลงไหล ดวงตาของเขาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธออย่างไม่วางตา ทองดีแอบติดตามทิพย์เกสรมาหลายวันแล้ว และในวันนี้เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าเธอจะต้องเป็นของเขา ความมืดของป่าลึกเริ่มกลายเป็นฉากที่สะท้อนความปรารถนาอันแรงกล้าของทองดี และชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของทิพย์เกสรก็ใกล้เข้ามาทุกที ทิพย์เกสรเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เธอหยุดก้าวและหันกลับไป เธอตกใจเมื่อเห็นทองดียืนอยู่ไม่ไกล เจ้ามาที่นี่ทำไม เธอเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น ทองดียิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนยข้าก็ตามเจ้ามานะสิ ข้าอยากอยู่กับเจ้าตามลำพัง ทิพย์เกสรถอยหลัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความระแวง ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า เจ้ากลับไปเถอะคำพูดของเธอทำให้ทองดีไม่พอใจ ดวงตาของเขาเปลี่ยนจากความอ่อนโยนเป็นความรุนแรงข้าไม่กลับ เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าหลงรักเจ้ามานานแค่ไหน เจ้าจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธข้าได้อีก ทองดีพุ่งเข้ามาคว้าแขนของเธอไว้แน่น เธอพยายามสะบัดตัวหนี แต่แรงของเขามีมากกว่า ทองดีผลักเธอล้มลงกับพื้น และพยายามกดร่างของเธอไว้ แต่ในชั่วขณะนั้นเอง พลังที่หลับไหลในตัวทิพย์เกสรก็ปรากฏออกมา เงาสีดำบางๆเริ่มลอยขึ้นมาจากร่างของเธอ กลิ่นไอแห่งความมืดมิดกระจายออกไปทั่วบริเวณ ทองดีชะงักไปทันที ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความปรารถนากลับเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว พลังของทิพย์เกสรก็พุ่งออกไปโดยไม่ตั้งใจ มันดูดซับพลังชีวิตของทองดีอย่างรวดเร็ว ร่างของทองดีทรุดลงกับพื้น ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับแห้งเหี่ยว ราวกับต้นไม้ที่ถูกดูดน้ำจนหมด ทิพย์เกสรมองดูทุกอย่างด้วยความตื่นตระหนก เธอไม่เข้าใจว่าพลังนี้มาจากไหน และเหตุใดมันถึงทำลายล้างได้ถึงเพียงนี้ สิ่งที่เธอทำลงไปโดยไม่ตั้งใจได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ทิพย์เกสรลุกขึ้นจากพื้นด้วยร่างกายที่สั่นไหว ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ร่างไร้ชีวิตของทองดีที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เธอเต็มไปด้วยความสับสนขณะที่มองดูเงาสีดำที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว เธอเริ่มตระหนักว่ามีพลังบางอย่างในตัวเธอที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป และมันน่ากลัวเกินกว่าที่เธอจะรับมือกับมันได้ ทิพย์เกสรตัดสินใจลากร่างของทองดีไปซ่อนในพุ่มไม้ เธอพยายามซ่อนหลักฐานเพื่อไม่ให้ใครพบเห็น เมื่อเธอกลับถึงกระท่อม ทิพย์เกสรพยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และคำถามที่วนเวียนในหัว เธอเริ่มหวาดกลัวตัวเอง พลังที่ไม่รู้จักนี้คืออะไร และทำไมมันถึงตื่นขึ้นมาในตอนนั้น ทิพย์เกสรรู้ว่าความลับนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล และมันอาจนำพาเธอไปสู่ชะตากรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง พลังที่เธอไม่รู้ว่าจะควบคุมมันได้อย่างไร วันรุ่งขึ้น เมื่อทิพย์เกสรกลับไปยังจุดที่เธอซ่อนร่างของทองดี เธอพบว่าเห็ดรูปร่างประหลาดเติบโตขึ้นบนร่างของเขา เห็ดเหล่านี้มีกลิ่นหอมเย้ายวน และดูเหมือนพวกมันจะดูดพลังจากร่างที่ไร้วิญญาณ ทิพย์เกสรเก็บเห็ดเหล่านั้นกลับไปให้ยายคำขาย ชาวบ้านที่ได้ลองลิ้มรสต่างพากันชื่นชมในความอร่อยของมัน รายได้จากการขายเห็ดทำให้ชีวิตของยายคำดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอสามารถซ่อมแซมกระท่อมที่ทรุดโทรม ซื้อเสื้อผ้าใหม่และมีกินมีใช้มากขึ้น ยายคำรู้สึกมีความสุขที่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเธอก็ยิ่งรักทิพย์เกสรเหมือนลูกแท้ๆ ทิพย์เกสรเก็บเห็ดจากจุดเดิมที่งอกขึ้นจากร่างของทองดี ที่ค่อยๆย่อยสลายลงไปเรื่อยๆ ร่างนั้นกลายเป็นปุ๋ยที่หล่อเลี้ยงเห็ดเหล่านี้ ชาวบ้านที่หลงใหลในรสชาติของเห็ดไม่เคยล่วงรู้เลยว่าความอร่อยที่พวกเขาโปรดปรานเกิดจากความตายของใครบางคน ทิพย์เกสรเก็บความลับนี้ไว้ และพยายามหาคำตอบในใจว่าการกระทำของเธอนั้นถูกหรือผิด แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือเห็ดเหล่านี้นำมาซึ่งชีวิตที่ดีกว่าให้กับยายคำ เมื่อเวลาผ่านไป ทิพย์เกสรเริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเธอ ความสดใสที่เคยฉายอยู่บนใบหน้าค่อยๆเลือนหาย ผิวพรรณที่เคยเปล่งปลั่งกลับซีดลงจนผิดสังเกต เธอรู้สึกอ่อนแรงราวกับพลังชีวิตของเธอถูกดึงออกไปทีละน้อย ร่างกายที่เคยอบอุ่นกลับหนาวเย็นดุจถูกแช่แข็งจากภายใน ทิพย์เกสรพยายามซ่อนความผิดปกตินี้จากยายคำ เธอไม่ต้องการให้หญิงชราที่ดูแลเธอมาตลอดต้องกังวล แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัว และคำถาม เกิดอะไรขึ้นกับข้า ทำไมร่างกายข้าถึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ แท้จริงแล้วความลึกลับนี้มีคำอธิบาย ทิพย์เกสรคือนารีผล โดยธรรมชาติของนารีผลนั้น จะมีอายุขัยเพียงเจ็ดวัน หลังจากนั้นร่างกายจะเหี่ยวแห้งและสลายไปเอง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างคือ การที่เธอเคยตกลงไปในแม่น้ำอัคราน้ำคำ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงด้วยพลังลึกลับได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติของเธอ ทำให้ทิพย์เกสรสามารถคงอยู่ในโลกมนุษย์ได้นานขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน พลังชีวิตของเธอก็ขึ้นอยู่กับการดูดพลังชีวิตจากมนุษย์ การที่เธอไม่รู้ตัวว่าเคยใช้พลังนี้กับทองดีในป่านั้น คือสิ่งที่ช่วยยืดอายุขัยของเธอออกไป ทิพย์เกสรเริ่มตระหนักว่า หากเธอไม่ใช้พลังนี้อีก ร่างกายของเธอจะค่อยๆเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติของนารีผล แต่ความคิดที่จะต้องดูดพลังชีวิตจากผู้อื่น ทำให้เธอหวาดกลัวและรังเกียจตัวเอง เธออยู่ในภาวะที่ต้องเลือกระหว่างการมีชีวิตอยู่ต่อไป ด้วยการใช้พลังอันน่ากลัวนี้ หรือปล่อยให้ร่างของเธอค่อยๆสลายไปตามโชคชะตาเดิมของนารีผล คำถามนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในใจเธอ พร้อมกับความจริงที่เธอยังไม่พร้อมจะยอมรับ แต่เมื่อร่างกายเริ่มอ่อนแอสัญชาตญาณการเอาตัวรอดกลับตื่นขึ้นมาอย่างรุนแรง ทิพย์เกสรเริ่มใช้ความงดงามเป็นเครื่องมือล่อลวงชายหนุ่มที่หลงใหลในตัวเธอ หนุ่มๆในหมู่บ้านที่แวะเวียนมาหายายคำ มักเต็มใจที่จะอยู่ใกล้เธอเสมอ และเธอก็เริ่มเลือกเหยื่อจากคนเหล่านั้น เธอจะพูดจาหวานหูแสดงท่าทีอ่อนโยน และเชื้อเชิญพวกเขาให้เดินเข้าไปในป่าลึก ท่ามกลางเสียงลมและความเงียบงันของป่า ชายหนุ่มเหล่านั้นไม่มีทางรู้เลยว่าตนเองกำลังเดินเข้าสู่กับดักแห่งความตายที่รออยู่เบื้องหน้า ในทุกครั้งที่ทิพย์เกสรดูดพลังชีวิตจากเหยื่อ ร่างกายของเธอกลับมาสดใสอีกครั้ง ผิวพรรณที่ซีดเซียวกลับมาเปล่งปลั่งราวกับดอกไม้ที่ได้รับน้ำหล่อเลี้ยง ทิพย์เกสรกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งความงดงามและความอันตราย เธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวแห้งและสลายไปง่ายๆ การมีชีวิตอยู่คือสิ่งที่เธอเลือก และเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด วันหนึ่งขณะที่ทิพย์เกสรนั่งขายเห็ดอยู่ที่ตลาด เธอได้พบกับชายหนุ่มชื่อตะวัน เขาเป็นลูกศิษย์ของฤาษีที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ฤาษีผู้นั้นมีชื่อเสียงในด้านการรักษาโรค และความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรหายาก ตะวันออกเดินทางเพื่อหาสมุนไพร เขาแวะเข้ามาในตลาดเล็กๆของหมู่บ้าน และได้สะดุดตาเข้ากับหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ตะวันไต่ถามชาวบ้านในละแวกนั้นเกี่ยวกับหญิงสาวผู้นี้ ไม่นานนักเขาก็ได้ทราบว่า ทิพย์เกสรอาศัยอยู่กับหญิงชราผู้หนึ่งชื่อยายคำในกระท่อมเล็กๆริมป่า ตะวันใช้ข้ออ้างเรื่องสมุนไพรเป็นสะพานเชื่อม เขาแวะมาหายายคำพร้อมกับสมุนไพรบางชนิดที่เขารวบรวมได้จากการเดินป่า ข้าเป็นลูกศิษย์ของฤาษีที่อาศัยอยู่ในป่าลึก พระอาจารย์มักบอกว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มีสมุนไพรหายากที่ข้าควรศึกษา เขาเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ ยายคำฟังคำพูดของตะวันด้วยความสนใจ เธอไม่ค่อยได้เจอคนที่ใส่ใจสมุนไพรเช่นนี้ เจ้ามาถูกที่แล้วล่ะ สมุนไพรบางชนิดข้าเก็บไว้ปลูกที่สวนหลังบ้าน และบางชนิดข้ารู้แหล่งที่มันขึ้นในป่า ข้าจะบอกเจ้าก็ได้ ยายคำกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ตะวันเริ่มมาเยี่ยมเยียนยายคำบ่อยขึ้น เขาช่วยยายคำทำงานเล็กๆน้อยๆ เช่นรดน้ำต้นไม้ หรือช่วยขุดดินในสวน หลังจากทำงานเสร็จ ตะวันมักจะได้พบกับทิพย์เกสรที่คอยช่วยยายคำดูแลสวนอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ได้พบเธอ ตะวันพยายามพูดคุยด้วยคำถามเล็กๆน้อยๆ ทิพย์เกสรตอบคำถามด้วยความสุภาพ แต่ท่าทีของเธอก็ยังคงแฝงไว้ด้วยความลึกลับ เมื่อเวลาผ่านไปการมาเยี่ยมเยียนของตะวันกลายเป็นสิ่งที่ยายคำและทิพย์เกสรคุ้นเคย ยายคำมองตะวันเป็นคนดีที่จริงใจ ส่วนทิพย์เกสรแม้จะเริ่มรู้สึกดีต่อเขา แต่เธอก็ยังคงระวังตัว เพราะความลับในตัวเธอนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะรับได้ง่ายๆ แต่สำหรับตะวันแล้วทุกครั้งที่ได้พบกับทิพย์เกสร ความหลงไหลในตัวเธอไม่ได้ลดลงเลย เขารู้สึกว่าทิพย์เกสรมีบางสิ่งที่ดึงดูดเขา และเขาอยากอยู่ใกล้เธอ เพื่อทำความรู้จักให้มากขึ้น ตะวันยังคงมาหายายคำต่อไปเรื่อยๆ ด้วยข้ออ้างเรื่องสมุนไพร แต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่าเหตุผลที่แท้จริง คือเขาอยากพบกับหญิงสาวที่ทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวทุกครั้งที่สบตา ในขณะเดียวกันทิพย์เกสรก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจของตะวัน ความอบอุ่นและการเอาใจใส่ของเขาทำให้หญิงสาวผู้ที่เต็มไปด้วยความลับในใจเริ่มหวั่นไหว หัวใจที่เคยแข็งกระด้างจากชะตากรรมอันโดดเดี่ยวของเธอ เริ่มเปิดรับแสงสว่างตั้งแต่ชายหนุ่มผู้นี้เดินเข้ามาในชีวิต คืนหนึ่งทิพย์เกสรและยายคำกำลังเตรียมสมุนไพร น้ำมันในตะเกียงหมด จึงทำให้ไฟในกระท่อมมอดลงกระทันหัน ยายคำจึงเดินออกไปด้านนอกเพื่อหยิบฟืนมาจุดไฟ ทิพย์เกสรเห็นเงาของใครบางคนกำลังแอบซุ่มอยู่ในเงามืด ชายแปลกหน้าเข้ามาจับยายคำเป็นตัวประกันเพื่อขอเงิน ด้วยความตกใจทิพย์เกสรเผลอใช้พลังที่เธอซ่อนเร้นมาตลอดเพื่อช่วยยายคำ เงาสีดำบางๆเริ่มแผ่ออกมาจากร่างของเธอ ทำให้ชายคนนั้นผงะและปล่อยยายคำ ก่อนที่เขาจะวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว ยายคำที่ล้มลงกับพื้นมองเธอด้วยความตกตะลึง ทิพย์เกสรทรุดลงข้างยายคำน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเริ่มเล่าความจริงทั้งหมดว่าเธอคือนารีผล และเธอก็ดูดพลังชีวิตของผู้อื่น เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่รอด ข้าไม่ได้อยากทำร้ายใคร แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร โดยไม่ใช้พลังนี้ ยายคำจับมือทิพย์เกสรไว้แน่นแม้จะตกใจในตอนแรก แต่เธอกลับมองหญิงสาวด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ทิพย์เกสร เจ้าไม่จำเป็นต้องบอกใครทั้งนั้น ยายคำปลอบ คนที่นี่รักเจ้าและข้ารักเจ้าเหมือนลูก ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญ ขอเพียงเจ้าอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขข้าก็พอใจแล้ว แต่ทิพย์เกสรยังคงก้มหน้าพูดต่อ ข้าทำให้คนต้องตาย ข้าไม่เคยตั้งใจ แต่ข้าต้องการพลังชีวิตเพื่ออยู่รอด มันเหมือนคำสาปตั้งแต่ข้าเกิดจากผลไม้ที่ไม่ควรมีชีวิต ตะวันยืนอยู่ไม่ไกลจากกระท่อม เขามาที่นี่ตั้งใจจะมอบสมุนไพรที่เขาเก็บมาให้ยายคำ แต่เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบและฟังต่อ คำพูดเหล่านั้นทำให้ตะวันถึงกับสะดุ้ง ความงามที่เขาหลงไหลถูกแทนที่ด้วยคำถามที่ถาโถมเข้ามาในจิตใจ เธอไม่ใช่มนุษย์ เธอทำให้คนตาย เขาก้าวถอยหลัง โดยไม่ทันระวังเสียงกิ่งไม้แห้งใต้เท้าดังกรอบแกรบ ทำให้ยายคำและทิพย์เกสรหันมามองด้วยความตกใจ ใครอยู่ตรงนั้น ทิพย์เกสรถามเสียงสั่น ตะวันตัดสินใจปรากฏตัว เขาก้าวออกจากเงามืด ข้าเอง ทิพย์เกสร ทิพย์เกสรตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นตะวัน เธอรู้ทันทีว่าเขาได้ยินทุกอย่างแล้ว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และความสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เจ้าพูดใช่ไหม ทิพย์เกสรนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเศร้า ข้าไม่ใช่มนุษย์ข้าขอโทษที่ไม่ได้บอกเจ้า แต่ข้าไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ในขณะนั้นความเงียบเข้าครอบงำทั้งสามคน ตะวันรู้ว่าเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ จะยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น หรือเดินจากไปพร้อมความผิดหวังและความกลัว หลังจากรู้ความลับของทิพย์เกสร ตะวันกลับไปยังที่พักในป่าลึกด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ท่าทางของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่พูดคุยเหมือนเช่นเคย และมักจะเหม่อลอยอยู่คนเดียว พระฤาษีซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาสังเกตเห็นความผิดปกติในทันที เจ้ามีเรื่องไม่สบายใจหรือ ตะวันตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับทิพย์เกสร นางไม่ใช่มนุษย์อย่างเรา แต่ข้าไม่อาจทอดทิ้งนางได้ นางไม่ได้เลือกที่จะเป็นเช่นนี้ และนางก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา พระฤาษีฟังด้วยความสงบก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า หากเจ้าเลือกที่จะช่วยนาง เจ้าต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งว่า ชีวิตของนางและชีวิตของเจ้าต่างถูกผูกมัดด้วยกฎแห่งธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ พระฤาษีหยิบผลทับทิมวิเศษสีแดงสดออกมา ผลทับทิมนั้นเปล่งประกายราวกับมีแสงจากภายใน นี่คือทับทิมวิเศษที่ข้าเก็บรักษาไว้ ในผลทับทิมนี้มีเมล็ดอยู่สิบเมล็ด แต่ละเมล็ดสามารถยืดอายุของทิพย์เกสรออกไปได้เจ็ดวัน เมื่อเมล็ดสุดท้ายหมด นางก็จะต้องสิ้นสุดชีวิตของนางลง ตะวันมองผลทับทิมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกังวล แต่มันจะช่วยให้นางอยู่ได้โดยไม่ต้องทำร้ายใครใช่ไหม พระฤาษีพยักหน้า แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกฎแห่งธรรมชาติ นางจะยังคงมีเวลาจำกัด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เจ้าและนางจะทำอะไรในช่วงเวลาที่เหลือนั้น ตะวันนำทับทิมวิเศษกลับไปหาทิพย์เกสรและยายคำ เมื่อเขาอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับทับทิมให้ทั้งสองฟัง ทิพย์เกสรน้ำตาคลอ นี่หมายความว่าชีวิตของข้าจะนับถอยหลังจากนี้ไป เธอกล่าวเบาๆ แต่เจ้าจะไม่ต้องทำร้ายใครอีก เจ้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เจ้าปรารถนา และเราจะใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ยายคำซึ่งนั่งเงียบอยู่นานเอ่ยขึ้นว่า แม้เวลาจะน้อย แต่หากเราทำให้มันมีความหมาย ทุกวันก็จะมีค่ามากกว่าทั้งชีวิต ทิพย์เกสรเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้าน เธอช่วยยายคำดูแลสวนและขายของที่ตลาด ขณะที่ตะวันคอยอยู่เคียงข้างเธอ แต่ละเมล็ดของทับทิมที่ถูกใช้ไป คือการนับถอยหลังของชีวิตทิพย์เกสร ทุกเจ็ดวันเธอจะต้องกินเมล็ดทับทิมอีกหนึ่งเมล็ด และความจริงนี้ทำให้ทั้งสองรู้ว่าเวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีนั้นมีค่าเพียงใด เมื่อเมล็ดทับทิมเหลือเพียงเมล็ดสุดท้าย ตะวันกลับไปหาพระฤาษีเพื่อปรึกษาในความกังวลของเขา อาจารย์ข้ายังไม่พร้อมจะเสียเธอไป ข้าทำอะไรไม่ได้เลยหรือ พระฤาษียิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้ากำลังเรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต ทุกชีวิตต้องพบกับจุดจบไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว สิ่งสำคัญไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือการยอมรับ และใช้ทุกช่วงเวลาให้ดีที่สุด เมื่อเวลาของทิพย์เกสรใกล้หมดลง เธอขอบคุณตะวันที่อยู่เคียงข้างเธอจนถึงวาระสุดท้าย ข้ารู้สึกโชคดีที่ได้มีเจ้าอยู่ในชีวิต แม้มันจะสั้นแต่ข้าก็ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย ในวาระสุดท้ายทิพย์เกสรไม่ได้แห้งเหี่ยวอย่างไร้ชีวิต แต่เธอเปลี่ยนเป็นดอกไม้ที่งดงามเบ่งบานอยู่ในสวนของยายคำ เป็นเครื่องหมายแห่งความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน